สวัสดีครับวันนี้คอปเตอร์จะมาทำทับทิมกรอบครับ ทับทิมกรอบเนี่ยก็เป็นขนมไทยๆที่มีองค์ประกอบสามอย่างก็คือเริ่มจากน้ำเชื่อม ทับทิมกรอบแล้วก็ตัวกะทิที่ราดหน้าครับเดี๋ยวมาเริ่มจากขั้นตอนแรกกันก่อนเลยนะครับก็คือทำน้ำเชื่อม คอปเตอร์ก็จะใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งครับน้ำตาลเท่ากับปริมาณน้ำนะครับสองถ้วยวันนี้ก็ใช้น้ำเปล่านะครับแต่ถ้าใครมีน้ำมะพร้าวเนี่ยก็สามารถเอาน้ำมะพร้าวใส่ลงไปได้ด้วยก็จะได้มีกลิ่นหอมของมะพร้าวครับแต่ว่าวันนี้เพื่อใช้น้ำเปล่าก็เลยจะเอากลิ่นใบเตยครับพอต้มเนี่ยก็คนด้วยนะครับให้น้ำตาลละลายถ้าไม่คนเนี่ยเดี๋ยวน้ำตาลนะครับมันจะแอบไหม้อยู่ที่ก้นหม้อครับ ตอนนี้น้ำตาลละลายหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ปิดไฟเลยพักไว้ก่อนให้มัน หายเย็นเอ้ยหายร้อน อย่างที่สองนะครับเป็นทับทิมกรอบครับปกตินะครับเขาใช้เฮลกันครับแต่ว่าวันนี้ป้าไม่มีใช้มันแก้วแทนครับ อันนี้ก่อนปอกคอปเปอร์ก็จะล้างให้สะอาดเลยนะครับเดี๋ยวคอปเปอร์ก็จะผ่าครึ่งเลยครับ บึ้ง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  คอปเปอร์ก็จะหั่นแบบนี้นะครับหั่นเป็นแท่งแบบนี้ เวลาหั่นเป็นเต๋านะครับอย่าหั่นเล็กมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะ นิ่มแล้วมันก็จะไม่กรอบครับตอนต้มพอได้แบบนี้นะครับเราก็จะผสมสีผสมอาหารนะครับ อันนี้เพื่อใช้เป็นสีแดงครับ แล้วที่เราเอาสีแดงนะครับไปผสมกับน้ำแล้วค่อยเทเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราเทไปพรวดเดียวเนี่ยสีมันก็จะไม่สม่ำเสมอกันครับ เดี๋ยวเขาก็จะพักไว้ยี่สิบนาทีนะครับ พอครบเวลานะครับเราก็จะเอาแป้งมันมาเลยนะครับ ตักแต่ เนื้อนะครับ ไม่ตักเอาน้ำคลุกให้ไม่มีสีแดงสดเลยนะครับเดี๋ยวคอปเปอร์ก็จะเอาแป้งส่วนเกินออกเลยนะครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวคอปเปอร์ก็จะลงเลยครับ เราก็จะดูนะคะเพราะว่ามันจะสุกเร็วมากเวลาดูว่ามันสุกหรือเปล่าเราก็จะดูว่ามันลอยครับ พอมันลอยมันก็ถือว่าสุกแล้วมันก็จะใสขึ้นครับ คอปเตอร์ก็จะเตรียมน้ำเย็นไว้นะครับเพราะว่าไว้สำหรับน็อกน้ำเย็นให้มันหยุดสุกครับ เนี่ยครับพอน็อกน้ำเย็นเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวคอปเตอร์ก็จะใส่ลงไปในน้ำเชื่อมที่เราทำตั้งแต่แรกเลยครับตัวทับทิมกรอบนะครับก็จะดูดความหวานเข้าไปแล้วก็จะเงาสวยครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับน้ำเชื่อมมันก็จะรัดตัวแป้งทำให้ไม่อืดและไม่เละครับอย่างที่สามนะครับเป็นส่วนของกะทิที่ราดหน้าครับ แล้วเขาก็จะใส่ดอกเกลือครับดอกเกลือเนี่ยมันต่างจากเกลือธรรมดาเพราะว่าดอกเกลือมันจะทำให้รสชาติไม่เค็มโดดครับ พออุ่นๆนะครับไม่ต้องเดือดพอทำกะทิเสร็จแล้วนะครับเขาก็อยากให้มันมีกลิ่นควันเทียนด้วยก็เลยเอาเทียนอบ พอเข้าไปถึงตัวเทียนแล้วนะครับเป่าเลย ปิดฝาเดี๋ยวเขาก็จะทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงครับ จัดจานกันเลยครับ โอเคทับทิมกรอบของคอปเตอร์ ตักใส่เลย ราดด้วยน้ำกะทิอบควันเทียนหอมๆลงไปเลย แล้วก็ถ้าใครมีขนุนนะคะ สามารถซอยแล้วเอามาใส่ได้ครับ แต่ว่าไม่มีหาซื้อไม่เจอ อ่ะแล้วก็เอาน้ำแข็งนะครับ ไว้ด้านบนนะครับ ถึงเวลาชิม อืม อืมอร่อยมากเลยครับ ทับทิมกรอบนะครับ กรอบมาก กะทิ หอมอร่อย หอมควันเทียนมากเลยครับ เข้ากันดีมากเลยครับ ชอบมาก น้ำเชื่อมหวานเค็มกะทิอร่อยมากเลยครับ บ๊ายบาย